โอเค น่าจะหายค้างแล้วนะ เกมมันโหลดเก่งมาก โหลดอะไรก็ไม่รู้ โหลดแล้วก็ค้าง เริ่มใหม่เลยเหรอ กดช้าๆแล้ว ทีนี้ผมทำไง หายสักที เฮ้ย โอเค ผสมผีวิญญาณไป แล้วก็ได้ monster ตัวใหม่ไปจัดการ แล้วก็มีหนังสือ summon ด้วย โอเค ใส่หนังสือวิญญาณมาใส่มาทำไมก็ไม่รู้ โอเค return กลับมา เพื่ออะไร เพื่ออะไร ไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจเลย อ๋อ เดินใช้ไม่ได้ด้วยแฮะ อัปเกรดได้ด้วย ไม่อัพ เอาดิ อ๋อ ทหารเราก็เรียกออกไปเรื่อยๆเนาะ ชนะแล้ว เอา แย่ แย่ ปึ๊บ ปึ๊บ ผ่านด่านแล้วเหรอ ข้างบนก็สู้กันไป เราก็ไม่ได้สนใจหรอก มันเกะกะเอาแล้ว เข้าใจความยากแล้ว มันก็ยากของมันอยู่นะ ปึ๊บ อ่ะ กินไป เวล5 โอ้โห จบไม่สุดเท่ แล้วเรามารับของกันก่อนดีกว่า เอารับดิ เงิน 50,000 สวย นี่คืออะไรอะ หน้ากาก ก็ดีมั้ง แล้วหน้ากากมาทำอะไรอะ คือรับ เสร็จแล้วดูฟอร์ก็ไปอัปเกรดขั้นได้เนาะ นี่ก็จะใช้ energy ในการอัพ เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่นคืออะไรก็ไม่รู้ โอเค ประมาณนั้น มาดูที่ช็อปดีกว่า ว่ามีอะไรน่าสนใจมาก Random Box คืออะไรอ่ะ 200เลยเหรอ คือได้อะไรอ่ะ ได้ของสวมใส่มา แต่ผมยังไม่รู้เลยเอาของสวมใส่ไปใส่อะไร นี่คืออะไร ผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เลยครับว่าผมทำไงอ่ะ ผ่านดีแล้ว ใช้เลย นี่มันเชิญออกมา โอ้ นี่มอนเวล8ออกมาเลยแฮะ แล้วก็ใช้เลย นี่ก็ใช้ดิ อ๋อ อันนี้บอกเฉยๆว่ามี แล้วของสวมใส่เรา เอามาทำอะไรอ่ะ ลองสุ่มดูแล้วกัน200 แรนดอมบ็อก ก็สุ่มไง ได้อะไรเอ่ย ก็ไม่รู้ดิ เอามาใช้ทำอะไรก็ไม่รู้ ก็ดีมั้ง ก็น่าจะดีอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แล้วทีนี้ได้มาเอาไปใช้ทำอะไร โอเค เอามาสวมใส่ได้ ก็น่าจะดีขึ้น ทีนี้เราก็มา อุ๊ย โอ้โห หมุนพิษออกฟัน ค่อนข้างแย่เลย เอาผ่านด่านไปอีกแล้วครับ ให้เขาลุยกันต่อไป ปึ๊บ นี่โดดขึ้นมา มันไหลลงมาด้วยนะ ดู มันดื้อขนาดไหน ปึ๊บ โอ้โห ออกปิกฟันอีกแล้ว เก็บ ผ่าน โอเค ปัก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  เก็บ2 แล้วลงมา เอ้ย เอาซ้ายก่อนเลย ที่จริงเราเอาลงก็ดีสุดแล้ว ปึ๊บ เก็บ2 เก็บล่างก่อนเลย เกะกะ ไม่ไหวแล้ว เอาได้5มันไม่ขยับแล้วเดี๋ยว5 เราจะขยับไปพวกนี้ไปยังไงวะเนี่ย ปึ๊บ 3เหรอ โดดขึ้นมาติดอีก ปึ๊บ ปึ๊บมาให้ 2แล้วก็ โอ้โห แบตจะหมด 4ไปครับ 2อีกแล้ว 2อ่ะ 2 2 เก็บ3เก็บ4เก็บ5เรียบร้อยได้6จอมเวทสุดเท่ เขามาจริงจังรอบนี้เขามาจริงจัง ไม่ใช่จริงจังชอมแข่งด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บให้ เฮ้ย อะไรกันน่ะ ออกซ้ายไป5เลย โอ้ ลงมาก็ดีอยู่แล้ว เราหาทานทำ4ดาวตอนนั้นดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ เอา4ลงไหนดีอ่ะ นี่ปุ๊บ ลงตัวนี้เป็น5อันนี้ไง5ย้ายมา เป็น7เรียบร้อย เดี๋ยวทหารเราก็โหดขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ ส่วนเราก็มันค่ำเครียดกับการสุ่มต่อไป เพื่อปั้นฮีโร่สุดเก่งออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้แม่นๆ ตอนเนี้ย มีทางเดียวก็คือเราต้องทำ4ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เราได้4แล้ว แต่มันติดแต่เด็ก เฮ้ย แน่นอีก แน่นจริงๆ มันเล่นยากมากเลยเกมเนี้ย มันช่องมันตันแล้วมันเริ่มเล่นยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ้ย โอ้เรียบร้อย โอ้โห แน่น แน่นไปหมดเลยทีนี้ โอ้ย ไปหาเกะกะหน่อย ปุ๊บกิน สี่ลงมากิน เออ ลงมากิน ก็ยังเกะกะอยู่นะเนี่ย กินไป เวล4เวล3ตอนนี้กินเรียบร้อย เดี๋ยวเราจัดเวล4ให้เขากินอีกตัว ปึ๊บ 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 แย่แล้ว แต่ยังไม่แย่เท่าไหร่ ถือว่ายังได้อยู่ เวล6ปึ๊บ เวล3เวล4เวล4ลงมา เวล4ลงมา เวล5ครับ โอ้ย เอาขึ้นไปไม่ได้ เวล6อันนี้ลบออกได้ไหม ลบออกไม่ได้ด้วย โอเค งั้นไว้แค่นี้ก่อนดีไหม แน่นไปหมดแล้วนะ แม็กได้มากสุดแค่5 โอ้ ขั้นโหดร้าย โอเค งั้นเจอใหม่คลิปหน้าครับผมเป็น เล่นไปสักประมาณหนึ่งก็พอ ให้พอรู้ พอรู้ โอ้ แน่น แน่นไปหมดเลย โอเค ปึ๊บ โอ้โห แน่น แน่นจริง แน่นจัง แน่นมาก โอ้โห ไหล เห็นแล้วท้อมากเลยตอนนี้ แน่นไปหมดเล่นทำอะไรไม่ได้แล้ว พอ เจอใหม่คลิปหน้า ของจริง เพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว เด้ เด้ มันแน่นมากไปหมดเลย ผมซัมมอนตัวไหนได้มั่น อ๋อ ซัมมอนเหยียบทับได้เลยเหรอ โอ้ โอ้ สวยดิ ป้าก็ให้ ก็ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย อ๋อ ตั้งชื่อไว้สักหน่อย ก่อนลาจาก โอเค ค้างลาก่อน